สูบเที่ยแรกในรอบสิบปีนะครับเนาะมันยาวคักเลยซ้ำเป็นห้วยห้วยหนึ่งเลยล่ะครับฮอดพุ่นเนาะเราบ่ฮู้เลยว่ามันมีหยังแหน่ในนี้ นี่ครับ ไปครับเริ่มลุยงานนะครับ คนแรก นี่ซอยจุครับต้มแซ่บ ผู้ตกใจกันตกใจว้าว ว้าว ตกใจหมดมันบ่แม่นงู สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาเหมาสระราคา สองพันห้าร้อย บาท สระนี้สูบเที่ยแรกในรอบสิบปีนะครับเนาะ ซึ่งมันยาวคักเลยซ้ำเป็นห้วยห้วยหนึ่งเลยล่ะครับฮอดพุ่นเนาะ แต่ว่าปัญหากันหนักคักอีหลีเลยก็คือผักตบนี่แหละครับ ทีมงานกำลัง เตรียมพื้นที่ในการรื้อผักตบครับเราจะ รื้อผักตบออกก่อนเนาะค่อยสูบปลาครับคันซั้นมันก็สิเก็บปลายากนะครับเนาะ
อายุบ่มีด
อ่ะพ่อนะครับทางพุ่นเนาะพ่อ
ครับ
แล้วก็ ทางใต้ก็มีอ้ายสองคนนะครับ ไอ้ตุ่มกับไอ้ตั้มครับอันบ่าวเกิม นะครับทีมงานใหม่นะครับบ่าวเกิม อันที่จริงซะนี่น้องนี่มันเป็นน้องของหมู่บ้านนะครับเนาะ ก็ เป็นน้องที่ ห้ามให้คนมาหาปลาเนาะ เราบ่ฮู้เลยว่ามันมีหยังแหน่ในนี้ <laughs> เราต้องมาเริ่มครับเริ่มต้นนะ น้ำค่อนข้างเลิกแล้วก็ รกนะครับมันค่อนข้างหาปลายากอยู่ น้องนี่ เหลือส่ำใดเราก็เอาส่ำนั้นล่ะ ทางนี้ เจ้าหน้าที่ขุดลอกครับ <laughs> เจ้าหน้าที่ขุดลอกเจ้าหน้าที่ถางป่า เนาะ แม่เฮ็ดหยังนี่แม่
ขุดมัน
<laughs> นี่ครับเบิ่ง มาขุด สองมือแล้วนะครับ แม่ เอามาลุ้นเบิ่งนำกันครับอันแรกเนาะ รอบแรก
กึมสาน้ำบอกแม่กึม
ต้มเลยเหรอดิซ้ำนี่ มันอยู่เด็กเอ้ยแม่ปอดหัวบักใหญ่เลย
นี่นี่
เออหัวใหญ่เด้ แม่เคยได้หัวซ้ำนี่บ่
ได้
บ่ อ๋ออย่างไงครับงามพร้อมปานพ่อขุมสมบัติแล้วติแม่ <laughs> แม่บอกว่าขุดมันก็ส่ำขุดทองพู้นแหละแนวมันดีใจส่ำๆกันเด้ของอยู่ในดินเนาะของฟรีเนาะเออทองคำที่ใส่หัวมันมีแต่
นี่ นี่หัวมัน
โอ้เด้ครับ
โอ
โอ้หาง่ายตัวนี้
้หัวนี่ก็ได้
งามงามงามใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตัวน่ะ
บ่ใหญ่เท่าหัวนั่นดอกมันเปสิ
อ๋อเปเนาะ โอเคโอเค
เอ้า
อืม นี่แหละครับ อ๋อมีเรื่อยๆครับ
อืมนี่หัวหนึ่ง
ฝ่ายขุดลอกจัดการ
โอ้
ตั้งแต่ก็มีอีก
แตกซะบ่เนาะคือดังควกๆเนาะ
บ่แตกบ่แตกอ๋อหัวมันแตกซื่อ
ไปโลด
รอบละตัวสองตัวละปลาที่เราได้ครับ ปลาไหลตัวหนึ่ง เราจม ผักตบประมาณ สามสี่ รอบ นะครับ ก็รู้แล้วว่าปลามันบ่ค่อยมีครับ ได้รอบละตัวสองตัวเนาะกับปลาไหลรอบละตัวครับมันก็บ่คุ้มกับแรงที่เราเสียไปเนาะ ก็เลยว่าจะบ่จมนะครับผักตบนี่เอาไว้จั่งซี้ล่ะ สูบน้ำเลยเนาะเราก็จะเก็บปลารื้อเก็บปลาเลยรอบเดียวครับ เพราะจะบ่เมื่อยเราเนาะ นี่กำลังรื้อซุมอยู่ริมขอบออกครับเพื่อที่จะ เปิดทางน้ำนำนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะกันปลาบ่ให้มันมาอยู่ขอบเนาะ ให้มันลงไปอยู่ตรงกลาง มื้อที่สองครับ นะครับเริ่มสูบน้ำเลย
มาเลี้ยง เห็นบ่ อืมส่งคือสิเหี่ยวอ่ะอีหลาคือบ่ต่อยมา มันแต่เหี่ยว
บ่ล้านก็ล้านบางล้าน
จีหอยก่อนครับเฮ้ยเอาเบิดคำเลยบ่นี่
คำเลย
ของมักเลยกินได้เบิดเด้
เต็มปากเต็มคำแซ่บแซ่บตัว
แนวมักนี่คักหอย
เอาตาตามออกก่อน
มื้ออื่นเด้อ
กินหยังได้ก็แซ่บติหอย
น่ะ
กินได้แต่แซ่บ
ก็ไป
ต่อยม่วนบ่
เขาขา
เอาแก้วเฮ็ดให้เรียบร้อยนะครับ
อ๋ออ๋อ
แจ่วส้มนี่ฮะแจ่วพริก
หาวิธี
อาจจะบ่อยู่มื้อฮื้อก็จักสิได้อันนี้ดู
ไป ไป
เพิ่นสิไปธุระ
สุดยอดสุดยอดแซ่บบ่
ไป
ผู้นั่นน่ะ
ของ
ผู้โรงผ่าตัดน่ะ
เนี่ย
มามื้ออื่น
อืม
แนวมักก็แซ่บ <laughs>
เอาก็เลาว่า
ไปว่า
เลาว่าห่าเทื่อเลาไป
อืม
สูบ
ธุระ
กำลังสด
ไปซุนั้น
เพิ่นอาจจะบ่ได้เฮ็ด
จัดไปเออฝาเปิดนั่นแม่นแล้วบ่
ปลาบ่ทันออก
บ่จั่งใดเลาว่าจั่งซั้น
ว่าว่าเกี่ยวอันอันนี้โทร
ไปเบิ่งก่อนก็ได้
หอย
ขายซื้อ
เชอรี่หลายอยู่เดะครับน้องนี่หอยเชอรี่
นี่ตัวยังไง
สิคิดกัน
ปอกแล้วก็ผสม
อ๋อ มันคือบ่เห็น เกิมเห็นไป
อ่า มื้อนี้เราจะต้ม เอ๊ย บ่แม่นต้มครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองเนาะครับเนาะ ต้มเรากินดู๋แล้ว มื้อนี้แกงไก่
อ๋อกล้วยมันล่า
จักมื้อครับ
ต้องสู้เขา
นี่เราจะเฮ็ดของหวานเนาะทางนี้เนาะ ของหวานมันบ่พี่ปู
แม่นจ้ะ ของหวานมันแซง
มัน มันแซง
ทางอุบลมีบ่
บ่มีแม่
ให้ไปขุดเนาะ
เราแต่มาเห็นอยู่นี่
อืมมันมันแซ่บเดะมันอันนี้มัน
สอง สองอย่างนะมื้อนี้เนาะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองกับของหวาน
ตุ่มบ่มา
พี่ปูนี่คนอุบลเนาะครับ อยู่อำเภอใดครับพี่ปู
อำเภอเดชอุดมจ้ะ
เดชอุดมเนาะ
แม่น
หลายท่านถามอยู่เนาะ ทางอุบลบ่มีติมันแซง
อาจจะมีหรือเปล่าบ่แน่ใจ
แต่บ่ได้หาเบิ่ง
แต่ว่าพี่บ่เคยเห็น
อ๋อครับ
ไปเบิ่งไปเบิ่งเคียมันไว้เด้อ
แม่ว่าสิให้เอาไปปลูกอยู่
เกิดง่ายอยู่
เอามาปลูก
นี่ครับมันแซง
เบิดอยู่นี่
เทหวดเลย
อืมอืม
พอดีเป๊ะ
อุจุมา กิน
เครื่องเราแล้วแล้วเราก็ตัก ใส่ไก่เรานะ
ปรุงออก
อืม
นี่
ก็แซ่บแล้วมันก็มันอยู่แล้วเนาะ
อืม
โอ้ยปลาไหล มันแซ่บสุกๆบ่อยู่ในเตย จ้ะ ฮะ คือบ่ขอปลาไหลได้หยังจะน้อยกว่าคือเข้มแห้งนะ
อืม
ย่างไก่นะครับ อันนี้เป็นปลาแดดเดียวนะครับ แม่เฮ็ดปลาแดดเดียวครับ ก็เอาปลาขาวที่ได้แล้วเนาะมาเฮ็ด ก็เฮ็ดไว้แต่กินนี่แหละครับ บ่ได้เฮ็ดหลายไว้ท่าขายเนาะ เฮ็ดไว้แต่กิน ก็ขายแหน่บางส่วน แต่ว่ามันก็บ่พอขายดอกเนาะครับ เหลือเราเอามากินเนาะ นี่ครับ ลองชิมจักหน่อยก่อน แซ่บอยู่เดะครับ อืม
เออ
มามันก็ดิกหางใส่แล่นใส่อยู่แต่
เป็นหยังคือตอนมีแต่
สุดท้ายครับ
นั่นกำลังเบียดกำลัง
หอมกับ
ตาบตาเบตาบ
กำลังเบียด
ผักอีตู่
ตาเบตา
โอ้ย
กะเพราบ่ ผักอีตู่
ผักอีตู่
หยุด
แม่ล้างมือแล้วแม่บ่อยากกอด
มีอีตู่อยู่เนาะ คันบ่มีอีตู่ก็
แม่ล้างมือแล้ว
กะเพราแทนเอา <laughs>
กดทีเดียว
จวดแรง
จวดมาก
ยอมนับถือ
ตำบักหุ่งเราก็เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ
นี่คุณหมอ
อืม
น่าจะ
นี่ครับเมนู เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ ประมาณนี้แหละ
เอามาบนไป
ลวง
แย่กัน
อืม มันรสเนี่ยครับ
นะครับ
เอาพอ
ข้าวแลงนำกันเนาะมื้อนี้แกงหน่อไม้ดอง ก็
เออ
กินกับ
มาครับมา
ตำบักหุ่งเนาะ
ครับกินข้าวกันครับ
<laughs>
ครับกินข้าวกันครับผม
มาจ้ากินข้าวแลงนำกันจ้า
ข้าวแรงแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
เข้าป่าเด้อมื้อนี้
น้าก็มากินข้าวนำเนาะ
ผมเส้น
คุณแม่ของบ่าวอ๋องครับ ก็ทีมงานอาจบ่ครบปานใดครับเพราะว่าบางส่วนก็ติดธุระติดภารกิจนะครับ
อะไร
มื้ออื่น มื้ออื่นมื้อจับปลาพู้นล่ะก็อาจจะได้มาได้ช่วยกันเนาะ
แซ่บบ่ยาย
ทั้งอ้ายตุ้มพี่แพรวนะครับ
กินยามมื้อแลงแซ่บจ้ะ
อยากกินหยัง
อืม
สุดยอดเลย
กินปิ้งไก่บ่
ดูสิกินปิ้งไก่ปะ
อิ่มแล้วติล่ะ
ตอนนี้เครื่องเรายังสูบอยู่เดะครับแต่ว่ามันอยู่ไกลเนาะหนองค่อนข้างยาวคักเนาะแทบจะบ่ได้ยินเสียงเครื่องเลย
กินของหวาน
เรียกของหวาน
อยู่ไกลคักหลายนะครับ
นี่ถ้วยของหวานอยู่นี่
แต่ว่าเราก็จะค่อยค่อยขยับมาทางพี้ล่ะ
ตักใส่ในทัพพีทั้งเจ้า
ทางที่เราตั้งแคมป์ไปครับเพราะว่าทางพี้น้ำมันลึกที่สุดเนาะ เบิ่งเบิ่งนำกันหนองนี่
เรื่องอยากกินของหวาน
หนองใหญ่
เลย
แม่นใหญ่ที่สุดแล้วบ่ที่เราเหมามา
ทำหา
ปีนี้เนาะใหญ่ขึ้นเรื่อยเรื่อยครับ
แต่ทำไม
แต่ว่าก็จะพอล่ะหนองใหญ่มันเฮ็ดยากครับ
หน่อย
หนองนี้น่าจะเป็นหนองสุดท้ายที่แบบ หนองใหญ่ใหญ่ที่
พอแล้ว
ใหญ่หลายเฮ็ดยาก
เราจะเฮ็ดเนาะ
สองหัวมันเป็นยังไง
สูบน้ำก็เสียเวลาเป็นหลายนะครับน้ำมันเป็นหลายค่าแรงค่าหยังเรา
<laughs> เสียเวลา
ก็หลายหนักคือกันครับ
น้ำมันก็เยอะ
งานใหญ่ก็ดาย
น้ำมันแพงแพง
เฮ็ดนำยากทีมงานเราก็น้อยเนาะครับ ก็บ่เป็นหยัง ถือว่าเอาเต็มที่แล้วหนองนี้เนาะ หนองใหญ่ หนองแรกเลยที่เราเคยเหมามาครับ
อืมตำบักหุ่ง
หนองนี่สิบกว่าปีคือกันเดะเนาะพ่อเนาะ
ติดกันครับน้อง
อือ
ผ่านมา
ติดกันกับหนองอั่นปลาบู่ล่ะครับที่เรามาสูบ
ทำยังไงก็แซ่บ
ส่ำกัน
อายุซ้ำกัน
เพราะว่าลอกพร้อมกันแล้วก็ห้ามทางหมู่บ้านห้ามให้คนมาจับปลานะครับ แล้วก็ เป็นหนองที่มันรกพร้อมและคนก็ลงหาปลาบ่ได้ปานใดดอกเนาะหนองนี้ แต่ละหนองที่เราสูบนี่มันจะมีท่อเชื่อมต่อกันครับ ไปฮอดแม่น้ำสงครามนะครับนำน้ำหลาก ปลาแม่น้ำสงครามพู้นล่ะสิขึ้นมาอยู่เนาะก็เลยมีพวกปลาขาวปลากดปลาทุกอย่างล่ะครับ หลายท่านที่ได้เบิ่งคลิปหนองปลาบู่เนาะ
จะบอกของหวาน
ก็จะได้เห็นปลาขาวปลาอิหยังจากธรรมชาตินะครับ
แซ่บอ้าวมันหน่อยกินเก่งเลย
หนองนี้หนองธรรมชาติ ใหญ่สุดเท่าที่เราเคยเหมามาเลยล่ะ <laughs>
ข้าวกินกันห่อนครับกับข้าวห่อน แล้วแต่ว่าถุงปลา
เนาะ
กาแฟยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ลมลมนะครับ อากาศเย็นเย็นจักหน่อย
ไป กดเครื่อง
สภาพพื้นที่หลังจากสูบน้ำไปสองมื้อสองคืนนะครับ
ใส่ พ่อโลบ่ แม่นโลแล้วเนาะ
ตรงนั้นมันน้ำท่วมอยู่เนาะ มันบกแล้วล่ะ นะครับ เริ่มลุยงานนะครับ มื้อแรกของการจับปลา
อีกเยอะบัด โอ้ เรื่องสั่น มันหันมัน
มีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สาสามพัน
สอง
สาสามพันแต่ก่อนหน้านี้ที่เราไปรื้อหญ้าลักษณะนี้นะ
เพราะแล้วมัน
ดินมันบ่ล่มเลยครับ ปีนขึ้นง่ายๆเลยแต่ว่าอันนี้ดินมันหล่ม
น้ำลงมัน
<laughs> ดินหล่มมันก็เลยรื้อยากครับ
มันบ่ล้มมันแท้ๆมันภาคเกษตร
มาเสีย
เราก็นี่ล่ะ เปิดหาหน้าเทิงมันนี่ล่ะ หามันอยู่ข้างใต้บ่ได้ดอกผักกระเฉด โอ้ งานใหญ่คัก โอ้ กินปลา
ตัวบักใหญ่เลย หนูวะหนูใหญ่วะ
โอ้
หนูกินปลาโอ้
โอ้
เสียดายเนาะ
เสียดายแท้ว่ะ
คอใหญ่ถ้าเฝ้าลือบ่นี่
ปลายังล่ะ
บ่เน่าความเนี่ยยัง
หรือมานี่บ่มีปลาจักโตครับ หนูกินเบิดแล้วบ่เหรอ ปุ๊บ เวียงขึ้นไป น่าจะได้ปลาบ่เกินสิบโตครับโซนนี้ <laughs> โอ้
ไปบ่ได้ไกลดอก
โอ้พี่พี่พี่
โอ้
อืมสวยอยู่ดอก
ของคืออะไร
เอากันได้ดินี่
มาโยนเหมือน
<laughs>
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เออ
แต่คือบ่ได้
เออ
เออ
<laughs> กูจะได้ทีละตัว โอ้
เห็นตัวนี้บ่
ตัวนี้ละ ไม่ใช่ปานใดดอกตัวปลาคอ หาปลามาโซนหนึ่งครับ ว่ามันซ้ำซาซาหนึ่งเลยนี่ มานี่ปลาเขาได้สามตัวเท่าที่นับได้ <laughs> โอ้ แต่ว่าก็เข้าใจครับหนองมันยาวมันมีโซนน้ำตื้นน้ำเลิกเนาะครับ เวลาเราสูบน้ำหลายๆมื้อปลามันก็ลงน้ำเลิกเป็นธรรมดา จุดน้ำตื้นมันก็บ่ค่อยมีปลาดอกเนาะ
เฮ็ดกองไว้กองไว้เลยน้ำมันสิบกไปเลยบัดนี้
ว้าว ยังไง
เอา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 
ปอนมันกินปลาไปเป็นตัวเลยตัวน่ะ
นี่ละบักนี่ละ
โอ้
คนชิงลูก
โอ้ปลายังในที่ท้องอยู่ครับ แต่ละตัวคือมันกินปลาไปเบิดแล้ว
คนจริงไหม
มือเป็นตัวยังไง
เรื่องกันได้สี่มือ
กินไหม
รัดไหม
นั่นน่ะ
นี่แหละนี่แหละ
ได้แล้วป่ะ
เจอปะ
ปลาปลาคอโอ้ย
เต็มตาเลย
เอ็นมุดทำ
เออ ตัวใหญ่ตัวแรกเข้าบ่นี่
นี่สุกมูตัวนี้
น้องข้าวโคตรปี
บ่ได้ใจ อย่าให้ปล่อยหลุดมือเฮาบ่ได้ มีตัวตัวใหญ่ๆโอ้ตัวนี้กับปลาสลิดอีกแล้ว
กินน้ำปลา
เฮ้ย
ไปครับไป
เออ
เก้ากว่าปีไปได้ไหนอยู่นี่ว่าสิบปีได้ธรรมดา
โอ้ไปอยู่มันครับหมุนขบุด
บ่ไหวบ่ไหว
ผมก็แม่งพันขากันด้วย
ออกนอกหรอวะ โอ้ยคุณน้องฟัง
จะไปได้นำ เดี๋ยวก่อนแล้ว
เห็นอยู่ตัวนึงอยู่นี่ละมานี่ละ ไงเติบอยู่ดินี่
โลโลนี่แหละ
ไงก็โลอยู่
จะ
ว่างจะว่าง
จะหันละรับไปรถ
ว้าว ตกใจหมด มันบ่แม่นงูมันแม่นงูก็จะมาไงแท้
มันก็คุย
โอ้โห
สองโลสองโลสองโล
รูปหางเนี่ยอองรูปหางใส่นะ
แบบนี้บ่ยันแบบนี้บ่ยัน
เดี๋ยวการคู่ไม้ครับคู่ตรงนั้นมันน้ำซึมนะครับการคู่ไม้แล้วก็ สูบน้ำขึ้นไปไหมครับ <laughs> น้ำมันไหลซะเหลือเกิน น้ำไหลแห้งครับ อีกโซนเดียวทางพุ่นน่าจะได้เฮ็ดงานมื้ออื่นเนาะครับ เพราะว่าทางนี้เรางานยังหลายอยู่เดะครับนี่ เก็บแบบคร่าวๆซื่อน้ำบ่ทันบกเนาะ น้ำบกมาก็จะเก็บอีกรอบพู้นล่ะครับ กลับไปกลับมาทางเก่าที่เราเก็บมาย่างกลับไปเบิ่งเครื่องหม้องใดก็จับได้ปลาคือเก่า ปลามันอยู่ในหญ้าหนาเนาะ
ไหลอยู่ข้างหลัง
ก็ จะเฮ็ดจั่งใดเนาะค่อยค่อยเก็บเอาล่ะครับ เบิดมื้อเลยนะโซนทางนี้เนาะ อีกครึ่งหนึ่งมื้ออื่นเราค่อยจัดครับทางนี้
โอ้ยาฉันกิน คือมาจักเทื่อนั่นก็ได้
ขวดนึงมาได้นะ
ฮะ
มันนั่นก็เอาเบียร์ขวดนึงมา
โอ้คนบ่มักเสีย
เนี่ย สามหอย
ให้กินข้าวเที่ยงก่อนครับ
อู้น้ำล้างตัวกับผม
เมนูข้าวเที่ยงเราเนาะครับต้มเนาะ ต้มหยังนี่แม่
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บแม่นบ่
ก้อยขมต้มแซ่บ
ต้มแซ่บความหมายคือ
อ๋อ
เมน
กินยามกินคำใดแซ่บคำนั้น
อืม ทีมงานต้องการโปรตีน
แก้หนาว
<laughs> ก้อยขมต้มแซ่บเต๊ะ จัดเลยครับ โอ้ย อ่าซิมซิมซิมทางนี้โอ้
บ่ใส่บ่ได้เด้ใส่บ่ได้
อิหยังอะตับบ่ เขาเอิ้นอิหยังมัน
สดแก้วน้ำ
โอ้
โอ้ยคนจนสั่น
อืม อืม
เต้นอยู่
เป็นจั่งใด
บ่ล้วนเลยแม่นบ่
ผู้ใดเป็น อั่นเชฟเนี่ย
อ่าโอ้ยนี่ไหม
ล้วนอยู่ป่ะ
มันแค่ที่ไหน
มันคือยังมันสลาวขึ้นเออพุ่งขึ้นมาเลย
พุ่งขึ้นมาเลยไหม
พอจำเฟซเฉย
ที่แรกว่ามันถึงถึงหางงู
อยู่มาหาแม่ว่าซั่นงวกอยู่แล้วสิหาทางไปทางไหน
ในเสียบนะ ตุ่มเสียบ
ซอยจุ๊ครับ ต้มแซ่บเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ทั่วนี่เด้หลวงทั่วเด้
กินข้าวเที่ยงนำกันก่อนค่อยลุยงานอีกเครื่องสองนะครับภาคบ่าย มื้อนี้เมนูสุดยอดเลยนะ
มาครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผม
มามา
โอ้สุดยอดมื้อนี้
แก้หนาว
สดอาหารสิงโตครับมื้อนี้
<laughs> ลาบขมต้มแซ่บแต่
มาแล้วจ้า
ถือใจเบ้าอ๋องเต้
จ้ะ
อาหารสิงเลย
ถือใจเบ้าตั้มวะ
เอ้ย
สุดยอด
ถือใจบ่ตามผม
ว่าตามนั้น
ของแท้เลยเต้
มาปลูกหญ้าไป
เริ่มงานภาคบ่ายครับ แดดเริ่มออกแล้วล่ะเนาะ เริ่มอุ่นขึ้นนะ
เดี๋ยวละหลายมากิน
อย่าเด้ออย่า
<laughs> บ่ได้เฮ็ดงานดอกมื้อนี้
งานเดือน อย่างนี้งานโมเดิร์นครับ
โอ้ งาน
เลย
<laughs> โอ้
ยังคิดยังคิดเห็นยังโผล่ขึ้นมาเว้ย
มาพูดอ๋อง ไป อันนี้เหรอ
นี่นี่นี่น้อง
เอาเนาะ เล็กเล็ก เอ้ยเป็นอีหลี
จับหัวเลย คืออะไร
เออเอาเบิดเอาเบิด
ไม่ใช่เราคนบ่หาหาบ่พอบ่กล้าลงนี่ออกไง
มันได้เศร้าได้ป่ะนี่ ฮะ เอาดีๆนะแข็งกันแล้ว อ๋อ
โอ้รุ่นรุ่นว่ามีโต ยังอีก โอ้ไหลไป
อู้นาย พูดตกใจกันตกใจว้าว
อยากรู้อะไร
โอ้ไหลนี่
ปลาไหลเนี่ยอ๋อง เอาเอาปลาไหลมาดิเอาปลาไหล
มาหาอะไร
ไหลเลย
อะไร
มันอยู่ในนั่นละ
อะไรครับ
พูดทิพย์หรอวะไปแล้ว
อะไรอยู่นี่อะไร
โอ้ไม่ได้ซ้ำ
ตัวใหญ่แห้งป่ะ
โอ้ บุงี้ไปไหลบ้าง
อะไรไง
ว่าขัดจังหวะก่อน
หัวพากันย่านงูอยู่กับมักคักสาหกหกนี่
ซาบังกัน
เอาไอ้ดำลุยไอ้ดำ
เอา อย่างอ๋อง ว้าว ว้าวนี่
โอ้ยลงมาอีกแล้ว
กำขึ้นโอ้ยอุ้ยอุ้ยอู้อู้
อ๋อ
คอเงี้ยปะไปจน
โอ้
ป้าด้วย
ยังหมุนกินอยู่
ก็อยู่กับงูมากินงูอย่ากินมัน
เหยียบหัวเลยเด้ ไปจนว่าอย่างไงครับ
ตัวนี้
บ่ได้พอไปจนไงป่ะนี่ โดนแล้วดิ
หายอยู่ตั้ง พ่อบอก
ปลาเอาให้ได้เด้อโอ้ย
โอ้อีกแล้วเนี่ย
ยัง เหยียบมันได้เหยียบปลาตกใจเบิด
ตะคอย นี่ครับตัวเมื่อกี้แหละน้อยน้อย
เป็นไร พอแทนมั้ง
มันคนนี้นะมันคนนี้นะ
โอ้ยขอแผ่นเก่า ขอบ่ได้เลิกดอก
หนึ่งสอง หนึ่ง สอง
แม่นบ่ลองโอ้พี่พี่เฮ้ย เฮ้ยอย่าให้ว่าทางหลังหลังหลังอันนี้ เอาจนได้ครับเออ
ใจไม่ออกแล้ว
โอ้ยทางหลังปะคอปะคอปะคอนี่นี่หลังมาไปแล้ว ปะคอปะคอ โอ้ย
ขนาดนี้
เอาไปหอดผุดเอาอ่องกันดิหัวซุปจนได้ เอาไปที่จน อีจนอีกแล้วโอ้
สามเลย
สามสามแผ่นนี่สาม
เริ่มมาเรื่อยๆแล้ว
เริ่มหายใจไม่ออกเริ่มขึ้นมาแล้ว
เอาไป
โอ้
ยัง
ไป มันมือมันมือ
ปดุกปดุก
เออเจ้าหิจับจะหากัน
โอ้ตกเป็นไงเลยครับ
ตัวไง
ปลาดุกจำเสียนมันขึ้นเหลียงมาหน่อยดิ
ปลาดุก
ครับ
สีน้ำว่าเป็นแต่ เหลืองปานนี้เนาะ
อ๋ออีกอีกครั้ง
คูณบ่
หามีคูเลยปลาดุก
บ่ขาด
เออ
ขาดอยู่ขาดอยู่
เจ็ดแปด
ปู
สอง
ปลาไหลกับบ่มีเนี่ย
ห้าหก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
อุ้ย
หลอด
ดูบ่
หัวโผล่ออกมาเนาะมันหายใจบ่ออกเนาะบ่แม่นมัน เสร็จเสร็จ
ได้บ่ล่ะว่า ถ้ามันเสีย
เสร็จ
ได้แล้วได้แล้ว
อย่าให้เสียเด้
ได้แล้ว
ได้แล้วอู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยเกือบโลอยู่นี่
ใส่นี่ ใส่นี่ก็หลายอยู่นี่
ทำกันเอาอยู่นี่นี่
มีอยู่ดิบักคอคอนั่น
น้ำมันยังไหลเว้ย มันแมนอีหลีที่ว่าไอ้โอ้
โอ้
อีจนบ่
ไอ้จน
จนโอ้
อ้าตัวใหญ่เด้
นี่
จนใหญ่ๆสิหลายอยู่ดิ
ที่ว่าไอ้ว่าเห็นมันเข้ามานี่นะอันนี้จริงเด็ดเด็ดเด็ดเนี่ยแม่นอีหลีเลย ขาดไปเอา
อ่ะครับเรียบร้อยแล้วเนาะพอประมาณครับ จุดนี้ เดี๋ยวอีกโซนหนึ่งสุดท้ายทางผุนครับมื้ออื่นพุ่นละค่อยจะได้เก็บปลาเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งปลาของมื้อนี้ก่อน มันถือว่างามอยู่ปลา
งานอยู่
ปลามันตัวใหญ่ตัวอ้วนอยู่เนาะทั้งอีจนทั้งปลาคอครับ
อ้วน นับนับงูร่วมมานี่ให้เต็มถังเลย
ปลาสลิดที่จริงมันจะหลายอยู่มันไปน้ำทองงูเบิดครับก็
ตัวใดตัวนั้นเว้ย
เรียบร้อยไปอีกฝั่งหนึ่งครับเฮาก็ บ่ได้เก็บชัวร์ปานใดดอกน้ำมันหลายนะครับเนาะก็ มื้ออื่นค่อยลุยเก็บต่อเนาะครับฝั่งนั้น อาจจะลงเรือบ่หลายปานใดดอกเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้ครับอีกครึ่งหนึ่งนี่ ก็จะใช้เวลาเบิดมื้อพู้นล่ะมื้ออื่นเนาะ อีกครึ่งหนึ่งเนาะครับตอนนี้พ่อกับอ้ายกำลังจะเฮ็ด พื้นที่แนวดักปลาเนาะกันปลาไว้ครับอย่าให้มันกลับ คืนมาหม้องที่เราหาแล้วเนาะ ครับ ทางที่เราหามื้อนี้เป็นโซนน้ำตื้นครับ น้ำมันจะน้อยเนาะ แล้ว เหมือนว่าปลามันจะบ่ค่อยอยากอยู่ปานใดครับแต่ว่าอีกฝั่งทางหนึ่งนี่เป็นฝั่งที่ เป็นความหวังของเราเลยเนาะเพราะว่า มันมีต้นไม้พร้อมปลามันมักมาอยู่นำต้นไม้นี่ครับตอนมาเบิ่งเนาะ นี่ครับ จั่งลุ้นกันมื้ออื่นเนาะครับเนาะ อ่าคลิปต่อไปครับ มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ลุ้นกันต่อคลิปหน้าเนาะ อ่าสวัสดีครับ